สวัสดีพอครับ
สวัสดีครับ
พอครับหลังจากติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนี่ตอนนี้ติดกี่ชุดครับที่โรงงานของเราเนี่ยโซลาร์เซลล์เนี่ย
อ่าติดไปแปดชุดครับเก้าสิบกิโลวัตต์
เก้าสิบกิโลวัตต์ลงทุนไปเท่าไหร่ครับ
เก้าสิบกิโลวัตต์สองล้าน
สองล้าน
ครับผม
สองล้านเอาแสดงว่าถ้าถ้าเต็มร้อยแปดสิบเนี่ยก็ประมาณสี่ล้านบาท
สี่สี่ล้าน
อันนี้คือรวมค่าติดตั้งรวมค่าอะไรเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องครับ
ผลของมันเป็นยังไงบ้างครับ
ประหยัดเป็นตัวเงินเลยนะ
ตัวเงินตัวเงิน
ก็คือประมาณห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่นบาท
ต่อ ต่อเดือน
ธรรมดาแล้วของของโรงงานนี้เฉลี่ยแล้วเดือนเท่าไหร่ครับค่าไฟ
ประมาณเจ็ดแสน
เจ็ดแสน
เดือนเดือนหนึ่งประมาณเจ็ดแสนกว่าบาท
เป้าหมายของเราจะติดสัก
อ่าก็สักร้อยแปดสิบกิโลวัตต์
ตอนนี้มาครึ่งทางแล้ว
ใช่ครับ
ครึ่งทางประหยัดได้ห้าหมื่น
ใช่ครับ
แสดงว่าถ้าเต็มเต็มสเกลเลยก็ประหยัดได้แสนหนึ่ง
หนึ่งแสนครับ
โอ้โหสบายเลยนะ
ครับ
ของของโรงงานของเรา
คือต่อจากนั้นก็เราก็ใช้ไฟฟรีแล้ว
ใช้ไฟฟรี
ครับอีกยี่สิบปี
เออ <laughs>
<laughs> เนี่ย
เออ
เออ
ดีนะ
โอ้โหคุ้มคุ้มมากเลยครับ
เออแล้วแล้วทำไมเมื่อเมื่อก่อนที่ยังไม่ติดเพราะว่า
เออ เพราะว่าก็เนี่ยก็คือเรามาดูราคาที่เขาเสนอแล้วโอ้โหไม่ไหว
ไม่ไหวนะ
อืมเราเราต้องลงทุนเงินก้อนใหญ่มากเลยอย่างเงี้ย
เมื่อกี้อาจารย์แว่วๆมาว่ายี่สิบห้าล้านตอนที่เขามาเสนอตอนนั้น
ใช่ไหม ใช่ใช่ครับ
ค่าติด
เราคำนวณแล้วเนี่ย
เออ
มันโอ้โหเราก็ยอมรับไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
ก็แต่มาช่วงเนี้ย
ฮะ
คือราคาอย่างเงี้ยเราก็ทดลองติดดู
ครับ
ดูแล้วก็เห็นผลจริงว่าเนี่ยเดือนหนึ่งมัน ลดได้เท่านี้เท่านี้
ครับ
เราคำนวณแล้วเนี่ยสามสี่ปีเราก็คืนทุนแล้วอะไรแล้วเงี้ย
อืมอืมอืม
ต่อจากนั้นเราก็ใช้ไฟฟรี
ครับ
อะไรเลยซึ่งความพึงพอใจนี่แหมผม นั่นมากเลยครับ
อ๋อ
พอใจมาก